สวัสดีครับพบกันเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะก็ นี่เลยครับเป็น ขนมอีกแล้วครับ รอบนี้ก็จากค่ายเดิมนะผมของ Big One นะครับ ก็คือขนมบิ๊กก้านะครับผมก็ รอบนี้เนี่ยครับจะ เป็น ทำมาร่วมกับ การ์ตูนเรื่องชินจังนะครับผมก็นี่เลยครับ รูปแบบกล้องก็จะเป็นกล่อง หกเหลี่ยมนะครับผมนี่ ด้านข้างก็จะเป็นไดโนเสาร์เนี่ยเป็นรูปไดโนเสาร์แล้วก็ ขนมนะครับมันเหมือนกับจะไปมีผมร่วมกับทางบันไดด้วยนะครับผมแสดงว่า ก็ ลิขสิทธิ์นะครับผม โอเค นี่ด้านข้างกล่องนะครับ ก็มันจะเขียนไว้ครับผมรับเลยครับผมเป็นการ์ดพลังชินจัง1ใบนะครับมีให้สะสมทั้งหมด24แบบ แล้วก็มีเป็น pop-up สติ๊กเกอร์นะครับ2ชิ้นมีให้สะสมทั้งหมด24แบบเช่นเดียวกันครับผมนี่ก็จะเป็นเวอร์ชั่น2022อ๋อน่าจะมีเวอร์ชันเก่ากว่านี้นะครับผมไม่ทันครับก็มาทันอีกทีก็เห็นเวอร์ชันนี้แล้วครับ มันเขียนว่าเป็นแบบใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับผม นี่โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปแกะ กล่องดูกันดีกว่านะครับว่า มันจะเป็นยังไงครับผมนี่มันบอก Open ตรงนี้แกะไปเลยครับ Open นี่ แกะอีกไหมเอ่ย เนี่ยขออนุญาตแกะ ให้หมดก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยมาดูกันทีเดียวรวดเดียวครับ โอเคเราแกะ กันเลยครับก็ สิ่งที่มีมาให้ด้านในนะครับก็จะเป็นขนม ก็เหมือนเดิมผมขนมก็จะเป็นรูปแบบ อันนี้น่าจะแปลกหน่อยผมขอแกะดูดีกว่านะครับเพราะ ว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะแถมเป็นขนม ที่เป็นแบบเป็นแป้งนะครับรอบนี้ก็ นี่เป็นขนมเหมือนอาหารเช้านะครับผมรสช็อกโกแลตครับ รสชาติก็ อร่อยดีครับ มา เราตัดเรื่องขนมไปเรามาดูของ ที่แถมกันดีกว่านะครับนี่การ์ดใบแรกนะครับผมอีกใบหนึ่ง อันนี้ด้านขวามือจะเป็นการ์ดเลเวล3นะครับผม แกะออกมาดูกันดีกว่าครับ วัสดุ เป็น พลาสติกนะครับผม ก็ ดีแล้วครับดีกว่าทำเป็นกระดาษมันน่าเก็บกว่าเยอะเลยนะครับผม ก็จะเป็น นี่ครับลวดลายจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ทำเหมือนแบบ มีแบบวิบวับวิบวับผมเป็นเหมือน3มิตินะครับ นี่ด้านขวาเนี่ยเห็นไหมผมได้3ดาวเลเวล3มีชินจังทั้งหมด5ตัว ส่วนนี้ เลเวล1ครับผมมี1ดาวแล้วก็มีชินจัง3ตัว แล้วก็มีหัวใจอยู่1 2 3 4 5 6 เกือบเกือบ7นิดนิดหนึ่งอันนี้ก็เกือบเกือบเต็มครับ10เกือบแล้วครับผมอีกนิดเดียว อันนี้จะเป็นค้อน อันนี้จะเป็นกรรไกรนะครับผม เห็นไหมครับผมด้านบน อันนี้เป็นใบที่09นะครับ อันนี้ก็เป็น04ก็เลขก็ใกล้ๆกันครับ ถัดมา นี่เป็นสติ๊กเกอร์ที่เขาแจ้งมาให้ด้านในก็ไม่มีแล้วนะครับผม มาแกะกันครับ ว่าสติ๊กเกอร์มันให้ไม่กี่ชิ้นนี่ครับ จะแถมสติ๊กเกอร์มาให้2ชิ้นนะครับนี่ครับเป็นชินจังครับผม ร่าง เนี่ยผมจำไม่ได้แต่ชื่อติดปากนะครับผมเป็นที่แบบการ์ตูนที่ชินจังชอบดูครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชินจังชุดฮาวายนะครับ แล้วก็เป็นชินจังชุด มันคล้ายๆเหมือนแบบ เนี่ยผม ชื่อมันติดปากครับผม มันคืออะไรครับใครรู้บ้างครับมาคอมเมนต์บอกด้วยครับว่าการ์ตูนที่ชินจังชอบดูนะครับมันคืออะไรเนี่ยก็เป็นสติ๊กเกอร์ทั้ง4แบบที่ผมได้มานะก็มีชินจังทั้งหมด3ตัวแล้วก็มี โอ้อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ครับผมเรียกว่าไอคิมุครับผม โอเค วัสดุเป็น มันจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ทำเหมือน เป็นรูปนะครับนูนขึ้นมานะครับเห็นไหมครับดูจากด้านข้างนะครับผมรูปจะนูนขึ้นมา นี่สติ๊กเกอร์4ชิ้นแล้วก็มีการ์ดทั้งหมด2ใบ ในราคา 25 บาทต่อ1กล่องนะผม1กล่องจะได้การ์ด1ใบแล้วก็ได้สติ๊กเกอร์2ใบ ก็ คุ้มไหมก็ ถือว่าคุ้มนะผมเพราะว่าการ์ดเนี่ยก็ไม่ใช่กระดาษนะครับผมก็ยังเป็นพลาสติกก็ถือว่าคุ้มอยู่แต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะแพงไปนิดนึง ถ้าทำราคาสัก20 บาทเนี่ยน่าจะ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ใครมีคำถามหรือว่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าใครเก็บ แล้วเก็บครบบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ